ที่แท้พ่อที่แท้ แม่ที่เลิศประเสริฐแท้ แม่ที่เลิศประเสริฐนัก พ่อที่เลิศประเสริฐแท้พ่อที่เลิศประเสริฐนักหลวงปู่อยากได้ยินคำนี้และอยากได้ยินคำว่าลูก ที่เลิศที่ประเสริฐ รู้จักบุญคุณกตัญญูรู้บุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ขวัญขวายเพื่อพ่อเพื่อแม่ ปฏิบัติพ่อแม่ ดูแลพ่อแม่อย่างดี ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อน ขวัญขวายแต่สิ่งที่ดีๆเพื่อพ่อเพื่อแม่ หลวงปู่อยากเห็นและอยากได้ยินได้ฟัง พอถือว่าดังที่พูดให้ฟังถือว่าวันนี้เป็นวันแม่ หลวงปู่ต้องการให้คำว่าแม่นี้เข้าสู่ที่ใจของพวกเราทุกคน ทั้งหญิงทั้งชายด้วยนั่นแหละ หลวงปู่ต้องการให้คำว่าแม่คำนี้ ที่เลิศที่ประเสริฐนักตัวนี้ที่เลิศที่ประเสริฐแท้นี่เข้าสถิตในใจของพวกเราทุกคน เราจะได้ลึกถึงบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่บ้าง เราจะได้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์บ้าง แล้วลูกก็จะกลายพันธุ์ จากพันธุ์ที่ไม่ดีกลายเป็นพันธุ์ที่ดี และพันธุ์ที่ดีตั้งแต่เริ่มต้นวันนี้ก็เป็นพันธุ์ที่ดีในภายภาคหน้าต่อไปของลูกของหลาน นี่แหละคือสัจธรรม ธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติที่บอกว่าพ่อกับแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก กราบไหว้พ่อแม่ที่สุดแห่งความแห่งการได้บุญได้กุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย อุปถากผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ที่สุดแห่งการได้บุญกุศลเต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่ถ้าลูกได้บรรพชา พุทธเจ้ากลับยกย่องสรรเสริญว่าผู้นั้นเป็นผู้ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ ยิ่งพ่อแม่ ไม่รู้จักคุณไม่รู้จักบาป ไม่รู้จักสิ่งไหนควรไม่ควร ไม่รู้จักพุทธศาสนาที่แท้ สอนพ่อกับแม่ให้เอาพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง มอบกายถวายชีวิตลงที่นั่น ลูกผู้นั้น คือลูกผู้ที่มีความกตัญญูรู้คุณผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พุทธเจ้าบัญญัติอย่างนั้น เราจะเป็นลูกที่ดีหรือเราจะเป็นลูกที่เลว ถ้าเราเป็นลูกที่ดีก็ขวัญขวายซะ คำว่าแม่นี่เลิศประเสริฐนะคำว่าพ่อนี่เลิศประเสริฐนะ ประเสริฐที่สุดนะลูกนะ ถึงเพิ่นจะไม่เลี้ยงดูเราก็ตามนะแต่ถือว่าเลิศประเสริฐที่สุด พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ไปประทุษร้ายผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ แม่พ่อแม่เพิ่นจะเป็นยังไงก็ตามเพิ่นจะทิ้งเราแล้วก็ตามก็ถือว่าเป็นกรรมของเรา อย่าไปบอกว่าพ่อแม่ไม่ดี เราดี เปลี่ยนนามสกุลเปลี่ยนทุกสิ่งอย่าง เพราะเบื่อหน่ายผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ก็แสดงว่ามันกลายพันธุ์ จากพันธุ์มนุษย์กลายเป็นพันธุ์เปรตพันธุ์ผีเป็นผีห่าซาตานต่อไป ลูกจะกลายพันธุ์หรือลูกจะกลับเข้าสู่พันธุ์เดิมแห่งการเป็นมนุษย์ พิจารณาเอานะนี่เพียงให้อุทาหรณ์สอนใจ และนำไปประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเกลาจิตที่มันเป็นเปรตเป็นผี เป็นผีหาซาตานหรือเป็นอสุรกายอยู่เดี๋ยวนี้ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ซะ หลวงปู่ขออนุโมทนาด้วยนะสาธุ